ทีวีเขมรออกจดหมายเตือนละเมิดลิขสิทธิ์พรหมลิขิต ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานละครที่ได้รับเสียงตอบรับทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งก่อนหน้าการออกอากาศนั้นก็ได้มีรายงานว่าพรหมลิขิตได้ขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศให้กับหลายๆประเทศทั่วโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือการขายลิขสิทธิ์การออกอากาศให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องดัง PNNTV ของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาอย่างไรก็ตามแม้จะมีเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง กลับพบว่ามีคลิปละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ ถูกแชร์ว่อนโซเชียลมีเดียของเขมร เป็นเหตุให้ PNNTV ได้ออกจดหมายเตือนเป็นทางการโดยระบุว่า จดหมายแจ้งเตือน สถานีโทรทัศน์ PNN เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวในกัมพูชา ที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย ทั้งทางทีวีและแพลตฟอร์มดิจิตอลกรณีที่ใครขโมยก๊อปปี้นำไปใช้กับสื่อต่างๆในกัมพูชาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ทางบริษัทของเราจะดำเนินการตามกฎหมาย